สวัสดีชาวเมกามอนทุกท่านนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า การเล่น บิทวอร์ กับ เรทดอว์ อันไหนคุ้มค่ากว่ากัน บิทวอร์ ถ้าเกิดเราใช้ สองหมื่น เพชรขึ้นไปเราอาจจะไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ เนื่องจากมีเงื่อนไขเรื่องแต้มมาเกี่ยวข้องและอันดับมาเกี่ยวข้องนะครับ จะต้องติดหนึ่งในหกเท่านั้นและแต้ม สามพันห้าร้อย ขึ้นไป โดยหากเราหวังแค่ติดสี่ในหก จะใช้เพชรเพียง สองหมื่นสามพันแปดร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ตัว S Plus ที่เราต้องการมานะครับผม ส่วนของแถมก็คือโปเกมอนระดับ S นะครับ ที่เอาไว้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโปเกมอนระดับ S Plus นะครับ ซึ่งสามารถหาได้แค่ใน บิทวอร์ นะครับผม ในเซิร์ฟของเมกามอนนะครับ ถ้าเราติด เจ็ดในสามสิบ เราจะได้โปเกมอนระดับ S Plus ไว้เชื่อมสัมพันธ์ด้วย ซึ่งในเซิร์ฟอื่นๆไม่มีนะครับ หรือใครต้องการแค่ตัวเชื่อมสัมพันธ์ก็กดแค่ หนึ่งพัน แต้ม แล้วก็ให้เราติดอันดับ top สามสิบ ก็ได้นะครับ ซึ่งใน บิทวอร์ นะครับ เมื่อเรากดคูณ สิบ หนึ่งครั้งเราจะได้ Emerald Star Stone หนึ่ง ก้อนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ใช้ในการอัพโปเกมอนให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับผม และยังมีในกล่องรางวัลอีกนะครับข้างล่าง ที่มาพร้อมกับโปเกมอนระดับ S นะครับ ส่วนของดีอื่นๆนะครับก็คือ Amulet นะครับ ที่ใช้ Awaken ให้กับ Trinket นะครับ แล้วก็พวกไอเทมสวมใส่ให้กับโปเกมอนนะครับ หรือที่เรียกกันว่าอาวุธหรือ Head Item นะครับผม ซึ่งหากโชคดีก็จะได้แอปเปิลมาหรือว่าได้ไอเทมที่เราอยากได้มานะครับ ยิ่งเปิดมากก็ยิ่งมีโอกาสลุ้นมากครับผม ซึ่งของพวกนี้สามารถสุ่มใน Trinket Door ได้แต่มันไม่คุ้มนะครับ เราเอาเพชรมาสุ่มใน บิทวอร์ เรายังมีโอกาสลุ้นได้ตัวเพิ่มนะครับผม ส่วนใน Trinket Door นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้กุญแจเปิดดีกว่าครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ เรทดอว์ นะครับ ซึ่งใช้เพชร สองหมื่น เพชร เปิดจำนวนคูณ สิบ แปด ครั้ง เราจะได้ หนึ่ง ตัวนะครับผม เลือก หนึ่ง ตัวนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะ ถ้าเกิดมันมาคู่กันนะครับ หรือหากเราเปิดคูณ สิบ เจ็ด ครั้ง แล้วกดทีละหนึ่ง สิบ ครั้ง เราต้องกดทีละหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะได้นะครับผม ซึ่งของรางวัลส่วนมากจะเป็นที่อัพ friendship นะครับ อัพค่าความสนิทของโปเกมอน แล้วก็เศษเบตามอนแดงนะครับ แล้วก็เศษเบตามอนเหลืองนะครับ บางครั้งก็ได้เศษของโปเกมอนในตู้มานะครับ แล้วก็ไอเทมที่ใช้อัพ อี วี นะครับผม แล้วก็จะมีโปเกมอนระดับ S หนึ่ง ตัวนะครับ ที่จะได้ทุกๆครั้งที่เรากดคูณ สิบ นะครับ ส่วน rate ในการออก S Plus นะครับ มีเพียง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งค่อนข้างจะยากเหมือนกันที่เราจะเปิดได้นะครับ ถ้าเราไม่การันตีนะ ส่วนค่าของการันตีเนี่ยมันไม่แสดงให้เราเห็นนะครับว่าเรากดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ มันซ่อนอยู่ในระบบนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ บิทวอร์ นะครับ ที่มี Emerald Star Stone นะครับ แจกให้นะ เมื่อเทียบกับ บิทวอร์ แล้ว บิทวอร์ เนี่ย สามารถอัพพลังได้สูงกว่าและเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยิ่งถ้าเราเสียเพชรไปประมาณแค่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เพชรเนี่ย ค่อนข้างจะคุ้มเลยเพราะว่าได้ทั้งสี่ตัวนะครับ แต่ใน เรทดอว์ เนี่ย ถ้าเราเสีย หกหมื่น เจ็ดหมื่น เพชร เราได้แค่เพียง สาม ตัวนะครับ โอเคครับ งั้นก็ มาถึงช่วงแจกเพชรนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะ ในส่วนของโค้ดนี้นะครับ ใช้ได้แค่คนเดียว แล้วก็บางคนอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นโค้ดของ การให้ดาวตัวเกมนะครับ อาจจะใส่ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ